ตัวนี้เป็นแนวเชื่อมที่เราจะทำการเชื่อมเป็นแนวแรกนะครับ สังเกตว่าการเชื่อมลงครั้งนี้แนวเชื่อมจะเอียงประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นแนวแรกนะครับที่เราเชื่อม สแลกจะค่อนข้างบางเคาะได้ง่าย คือถ้าไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ก็คือแนวเชื่อมนี้สามารถ ทำสีได้เลย ทำความสะอาดแล้วสามารถทำสีได้เลย ไม่ต้องเจียแต่งนะครับ เชื่อมค่อนข้างเงียบนะครับ โอเค ภาพรวมก็ถือว่า อยู่อยู่นะครับ เชื่อมแบบนี้ก็คงเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยนะครับ ลองเอาไป ฝึกเอาไปต่อยอดกันดูนะครับ ปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับงานตัวเอง ครั้งหน้าจะเป็นเทคนิค เกี่ยวกับการเชื่อมแบบไหนก็ อย่าลืมติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการ์ตูนแอนิเมชันเกี่ยวกับงานเชื่อมของเรานะครับก็สำหรับใครที่เพิ่งมาดูช่องผมนะครับผมได้ทำ playlist ไว้ให้นะครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับก็จะมี welding แอนิเมชันนะครับก็จะมีงานเชื่อมเหล็กกองนะครับการต่อตัวทีท่ามาตรฐานนะครับแล้วก็มีมือใหม่หัดเชื่อมที่บ้านง่ายๆอย่างถูกวิธีนะครับลองไปไล่ดูนะครับจะเกิดประโยชน์สูงสุด
สวัสดีครับ
นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ